สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องตะวันนะคะ ฝึกแต่งเรื่องจากภาพค่ะ เรื่องสวนสัตว์ในป่าใหญ่นะคะ ตอนนี้น้องตะวันกำลังระบายสีอยู่ค่ะ
โอเค วันนี้หนูแต่งเรื่องว่าอะไรเนี่ยเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
เรื่องสวนสัตว์ในป่าใหญ่
ไหนดูรูปภาพซิรูปภาพเป็นยังไงคะ
ยังระบายสีไม่เสร็จเลย
ไม่เป็นไรค่ะระบายเป็นการบ้านก็ได้
มีลิงนี่หนูตกใจลิงมากเลย
โอเค อันนี้ก็คือเป็นในป่าใช่ไหมหนูจินตนาการว่านี่คือเป็นป่าใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสัตว์ต่างๆ มากมายอ่ะหนูแต่งว่าไงไหนอ่านให้แม่ฟังสิ
ในป่าแห่งหนึ่งมีสัตว์หลายชนิด มีทั้งลิง ยีราฟ ช้าง ม้าลาย และนกฟลามิงโก พวกมันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และยังแสดงให้เห็นว่าป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลย เพราะฉะนั้นการแต่งเรื่องจากภาพมันก็ มาจากการที่เราฝึกแต่งประโยคมาก่อนถูกไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
เราฝึกแต่งประโยคบ
ตอนนี้คือแต่งประโยค่ให้ยาวขึ้น
อยๆแต่ใช่ อันนี้เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราวจากภาพให้ยาวขึ้นให้ต่อเนื่องขึ้น
เหมือนเล่านิทานนะ แต่ว่าสั้นกว่านิทานนิดนึง
ใช่ค่ะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถเล่าเรื่องราวจากภาพให้มันมีความยาวต่อเนื่อง เล่าแล้วเข้าใจ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
สามารถสัมพันธ์กับรูปภาพที่เขากำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนที่เราแต่งประโยคเขาจะมีรูปภาพมารูปหนึ่งใช่ไหม มีรูปยีราฟอย่างเงี้ย มีรูปต้นไม้มาหนึ่งรูป แล้วก็แต่งคำว่าต้นไม้ มีรูปสัตว์
อันนี้ถ้าแต่งเรื่องจากภาพมันจะมีรูปใหญ่ๆมาแล้วก็ให้เราแต่งเป็นหลายบรรทัดอยู่
แต่อันนี้เห็นไหม ใช่ มันจะเป็นเรื่องราว แล้วทีนี้เขาเหมือนให้เราเล่าเรื่องราว คล้ายๆกับที่แม่ให้ตะวันเคยเขียนเรียงความอะค่ะ แต่อันนั้นเรียงความมันจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นใช่ไหม มันจะต้องมีบทนำมีเรื่องราว มีบทสรุป แต่อันนี้คือการเล่าเรื่องจากภาพก็จะแบบง่ายๆใช่ไหม
ใช่
เราเห็นอะไรจากภาพเราก็เอามาเล่า
เราเห็นอะไรจากภาพแล้วก็เอามาเล่า
ให้มันต่อเนื่อง
ปสองก็ต้อง present ก็ present ก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ เพียงแต่ว่าการเล่าเรื่องจากภาพมันจะต้องต่อเนื่องเป็นเรื่องราวเข้าใจไหมคะ อ่านแล้วมันสัมพันธ์กันเข้าใจกันเป็นเรื่องราวเป็นเหตุการณ์เดียวกันนะคะเข้าใจไหมคะลูกเพราะฉะนั้นวันนี้หนูฝึกแต่งเรื่องแรกเดี๋ยวมันจะมีเรื่องถัดๆไปให้หนูได้ฝึกอีกโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ นี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งในเล่มมีแค่สองเรื่อง
ใช่ตะวันอยากแต่งแล้วใช่ไหมแม่บอกให้ทำเรื่องเดียวก่อนเดี๋ยวเอาไว้ฝึกวันอื่นบ้าง เดี๋ยวระบายสีให้เสร็จแล้วค่อยเอามาส่งนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ